เครื่อง B 5 8นะครับเครื่องยอดยีมของปัจจุบันนี้นะครับเจ้าเครื่อง B 5 8า1ตัวนี้นะครับทำแรงมาได้326แรงม้านะครับผมเจ้าตัวบอกว่าเข้ากีเอสด้วยนี่เข้าแล้วไปน้ำสองหนึ่งสวัสดีครับในรอบที่แล้วนะครับเราได้ทำการรีวิวรถ เจ้าสำนักของน้องเล็กของ POF เราไปแล้วนะครับตอนนี้เรามาถึงคันนี้บ้างอ่าคันนี้นะครับเป็นของพี่ใหญ่นะครับของสำนัก POF เหมือนกันนะครับคือเจ้าคุณพีนะครับผมก็ชุดแต่งนะครับ M4 นะครับรอบพันนะครับผมดูเครื่องกัน,ก,นก่อนดีกว่านี่มาดูกันดีกว่าเครื่องอะไรเอาโอไม่ออกซะงั้นสองรอบเนะ,อะอเอนี่ครับ เครื่อง B 58นะครับเครื่องยอดนิยมของปัจจุบันนี้นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเป็นเครื่องโกงนะครับของ BMW นะครับทั้งโลกยอมรับกันว่าเครื่องตัวนี้เนะี่ยโหดมากนะครับผมจะบอกว่าเครื่องนี้ก็คันเครื่องเดียวกับน้องเกวี่ผมนั่นแหละแต่บังเอิญว่ารุ่นนี้นะครับเป็น B 58 Gen 1นะครับผมเป็น Gen F Series นะครับผมแต่ผมมาเป็น Gen 2นะครับของ G Series ซึ่ง Gen 3เนี่ยจะมากับตัว M 350นะครับตัวใหม่นะครับซึ่งไม่ใช่น้องเจวี้ไม่ใช่ LCI 2แน่นอนนะครับก็รอลุ้นไอตัว M350 ที่มาใหม่ครับจะเป็น B58 Gen 3นสามนะผมอ่ะกลับมาเรื่องเดิมก่อนโอเคเจ้าเครื่อง B58 ้าสิตัวนี้นะครับทำแรงม้าได้326แรงม้า450รยิบูตันเมตรนะครับก็น้อยกว่า Gen 2พอครัวเหมือนกันนะแต่จะบอกเลยว่าสำหรับตัว 440i ในเมืองไทยตอนนี้นะครับมีแค่2คันในประเทศไทยนะครับผมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเป็นของเจ อยู่ที่ Piof นี่แหละครับผมเจนหน,น,นึ่นเง,ง,งเจนสอ,ง,อง,งต่างกันเยอะพอควรนะครับเรื่องของลังโตเรื่องของแรงต่างมีการปรับเปลี่ยนใหม่ซึ่งเจนสองเนี่ยทําไปไกลได้มากกว่าเจนหนึ่งเยอะพอควรนะครับจะถามว่าคันนี้โหดไหมบอกเลยว่าโหดนะครับเพราะว่าอะไรเพราะคันนี้ขับ2ขับหลังนะครับแล้วแค่กดนิดนี้หน่อยท้ายสะบัดนะบ,บอกเลยเจ้าสัก Piof ทุกคนครับเล่นแรงทุกคนแหละไม่มีทันไหนเบาๆบานะเจ้าวันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวของคันนี้กันนะครับผมก็อย่างที่บอกคันนี้ B 5 8นะครับ จริงๆคันเดิมคันนี้คือ 420i N20 แต่ว่าทําการย้ายนะครับย้ายของ 440i นะครับเอาเข้ามาแล้วทําการย้ายเองทั้งหมดที่ POF นะครับผมอ๋ออีกอันหนึ่งไม่ใช่ POF อฟเพียงเดียวจะมีอีกอูนึงครับซึ่งเป็นพันธมิตรเดียวกับเรานะครับผมก็ช่วยๆกันครับคันนี้ก็เลยเสร็จได้สมบูรณ์เต็มที่นะแบอบกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดานี่มาดูนี่ดีกว่าพาสเป็น M5 M M ฮะนะเบรคครับเบมโบ่นะครับแล้วก็พาสต่างๆครับคันนี้จะเน้นแต่ง เรียบหรูนะครับเรียบหรูและดุนะครับผมเน้นเป็นคาร์บอนทั้งคันนะครับเจ็นคาร์บอนอะไรที่เป็นพาร์ตเป็นพาร์คาร์บอนเกือบหมดนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปลองขับกันดูกับว่าคันนี้แรงแค่ไหนครับแม่ตอนนี้เรามา u n นบ x ็อกไม่ใช่ฮะสตาร์ทนะครับคันนี้จะดูกับว่าเป็นยังไงเสียงเฮ้ยโหดกับ M5 ลุยว่ะ เสียงยอมเราก็เสียงโหดกว่าคันนี้ค่อน,น,นข,ข้างเสียงกระหึ่มนะฮะเพราะคันนี้ในในสามเจ้าสํานักเนะะี่ยคันนี้เสียงท่อดังสุดนะฮะแล้วมันก็บ่นที่ผมบอกมันบ่นผมว่าทําน้องทําทําท่อน้องเกบี้เสบา,าเลยมันก็บน่นก็บอกแล้วไม่อยากมีปัญหาข้างบ้านเดี <laughs> ย๋ยวเราไปลองกันดูนะว่าเจ้าคันนี้ แรงขนาดไหนต้องบอกว่าคันนี้บูทหมด3สเตจสองเหมือนผมนะครับเหมือนจองเกวี่เลยนะครับผมแต่คันนี้เด็ดกว่าตรงนี้ครับน้ํามันครับผสมนะนี่ครับเกฮะเกวัดน้ํามันนะครับมีการผสมนะว่าตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะครับแล้วก็มีเอทานอลในถังเนะี่ยเท่าไหร่เหมาะกับพวกที่แบบชอบส่วนน้ามันนะที่จริงอะไรคือผสมน้ำมันนะครับไอ้จะบอกเลยว่า B58 นะทุกคนนะครับจะรู้กันว่ายิ่งเติม E เยอะ รถยิ่งแรงนะครับรถอย่างนีงมีในยถสำคัญมากๆด้วยอย่างรถผมเนี่ยแค่ E20 จากจาก9าไป่เนี่ยขึ้นมา20ตัวเพราะนั้นจาก e 2 0 e 3 0ก็คือขึ้นบีกเยอะอ่ะซึ่งในขณะนั้นคือใช้ไฟเดิมนะไม่ได้มีการปรับไฟนะครับถ้าเราปรับไฟโดยยิ่งหูยิ่งไหลเยอะนั่นเองบอกว่าตอนนี้ m ส0 i เนี่ยทำแบบขับกันแบบว่า800900มาที่ผมว่ามันเป็นเรื่องเกือบจะปกติแล้วล่ะตอนนี้ตอนนี้เห็นในเมืองไทยจะมีคันหนึ่งน่าจะ900มาแล้วรยมากไม่ธรรมม่ธระ ็เด <Okay. S 1> ี uno, like? about, ๋ยวเราลองมาฟังเสียงคันนี้กันบ้างว่าถ้าคันนี้ลงอุโมงค์แล้วจะเสียงเป็นยังไงจ้าตัวบอกว่าเข้ากีเอสด้วยนี่เอาแล้วจะได้รู้ว่าเสียงยังไงเดี๋ยวเราเปิดตรงนิดนึงอ่านิดนึงโอนพอละเดี๋ยวเราไปเหยียบกันในนี่กันหน่อย่าะรอมานะครับไปามสองหนึ่งโอ้โหเสียงเอาเรื่องนะ ต้องบอกว่าคันนี้เสียงโหดนะแล้วก็การกระโจนเนี่ยผมรู้สึกว่ากระโจนสู้น้องเกวี่ผมไม่ได้นะแต่ไม่ใช่ไม่แรงนะครับด้วยความที่ว่าเขาเป็นขับสองเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะค่อนข้างฟรีทิง้งึเยอะนะครับมันจะไม่ได้เหมือนเอ็มามสิบอที่ขับสี่แล้วมันจะกระโจนทั้งคันอย่างนั้นนะเราบอกว่าใครก็อย่าไปจี้ตัวแล้วกันถ้าเขาเหยียดจริงๆก็ไม่ธรรมดาหรอกคันนี้น่าจะมีเกจห้าร้อยน้ำอย่างไรคันนี้นะ,นะดู นี่ฮะพงมาลายอคันทาร่านะครับซึ่งพอถึงจุดหนึ่งแล้วมันก็จะเป็นน้ำแนบนี่ก็จะเหตุหนึ่งที่ผมไม่ใช้อคันทาร่านะครับสวยครับแต่ผมไม่ชอบอันนี้จุดส่วนตัวนะแต่ถามว่าแล้วถ้าคนชอบอ่ะอันนี้แล้วถ้าคนชอบจริงบางคนชอบก็คือชอบเนี่ยแันนี่ก็เนี่ยอคันนะเฮ้ยเขาไม่ธรรมดานะเขาย้ายมานี่ก็เอาครบนะแท้หมดนี่ก็อคันอคันเนี่ยคันมือแล้วตอนนี้เดี๋ว่ามันเดี๋ยวมันมาเจอ เดี๋ยวลองอีงสักรอบเลนะเลี้ยวกลับแล้วเป็นยังไงนะเลี้ยวกลับเดี๋ยวซัดดูดีว,ว่าจะแรงขึ้นขนาดไหนนะครับเอาตรงกันนะโอ้โยโอ้โยนี่ตกหูดิฟดิฟโอ้โยดิฟไฟ traction ขึ้นตลอดนะครับบอกเลยว่าล้อหมุนฟรีเยอะมากคือฟรีทิ้งอะเอาตรงกอนฟรีทิ้งอะคือเสียดายเสียดายความแรงอะจริงๆควรจะออก ลงที่รถได้ม,มากกว่านี้แต่ที่บอกว่ามันเป็นขับสองนะก็ต้องทาใจว่าฟรีทิ้งเยอะอันนี้ก็พยายามเปลี่ยนยางหลังให้ใหญ่ขึ้นแล้วแต่ก็ก็ยังไม่จบคันนี้ช่วงล่างไม่ต้องพูดถึงนะครับเป็นโอลินนะครับผมเพราะฉะนั้นในเรื่องของสภาพการทรงตัวสุดอยู่แล้วทุกคนที่ขับรถก็จะรู้กันว่าโอลินมันดีแค่ไหนนะครับผมดีมากอะ่ะดีจนแบบผมไม็อยากได้นะแต่แบบไว้ก่อนผมแชร์ด้วยทีเอ็มผมไว้ก่อนเนี่ยอีกรอบนึง โอ้โหโอ้โหมือไม่นิง่งเลยไม่นิ่งนะมือมือ,มอ,ก,อ,มอกล้องเนี่ยอ๋อมือ๋อช่างกล้องมือไม่นิง่งกัน <c oughs> ใช่ไหม <c oughs> โดยต้อง,ต,องต้องมีเซเบเลเตอร์เดีดยนะี่ <c oughs> ใช้มือล้วนๆนะครับวันนี้ไม่มีเซเบเลเตอร์นะครับผมนั้นรูปคลิปรอบนี้อาจจะดูสันๆหน่อยแต่ถ้าเกิดไม่สันก็แสดงว่า น้อง iPhone 16 Pro Max ทำได้ดีนะฮะของ iPhone, อีก่าย,ยินทาย,ยินไอโฟนแอปเปิลจะให้ผู้สนับสนุนเราก็ตามใจนะฮะนี้ผมใช้งานอยู่ user ใช้จริงนะฮะโอ้สอง EP นี้รีวิวรถแรงคู่เลยนะทั้งคันที่แล้วนี่ M5 E60 นี่ก็แบบว่าแรงแบบสไตล์ M อะส่วนคันนี้นี่คือแรงแบบรุ่นใหม่ๆห,หน่อยนะครับเป็น B58 ก็อย่างที่บอกว่าสุดทั้งสองคันเนาะเจ้าสำนักเองจะ เบาได้ยังไงใช่ไหมเออเดี๋ยวรอรีวิวรถผมต่อยคันหนึ่งน้องเกลวี่เดี๋ยวว่ากันว่าจะรีวิวในอีพีไหนนะครับช่วงล่างมมนต้องห่วงนะคันนี้เพราะว่าอะไรนี่บอกโอลิงครับนี่เนี่ยเพิเซ็ตมาดีนะครับไม่ต้องห่วงเลยว่าจะหลุดจะอะไรต่างแล้วก็ฟิลจะได้นุ่มหนึบนะแต่ก็ไม่ได้นุ่มแบบชวนฝันอะขนาดนั้นนะฮะต้องบอกว่า อาสานุ่มกว่าแต่ว่าถ้าเรื่องของความหนึกยังไงก็ต้องยอมให้โอลิมเขาอะอลิมเขาเขาเจ๋งก็เยอะนะครับผมตามราคาล่ะครับเนี่ยห่างก็ต้องสามเท่านะจิตได้ไงนะ <S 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 อค่อนข้างเหมือนผู้ดีผู้ดีหนึ่งแรงแบบนิ่มๆค่อยไปแต่แรงขึ้นเร็วนะครับจะ,จะเจอใครไปหอนดอนก็อย่าอย่าจี้แล้วกันจี G ้ก็มีโอกาสโดนทิ้งนะฮะฝุ่นอาจจะยังพอเห็นบ้างว่าคันนี้มันมี5 8เจนนะฮะแต่ถ้าก็เจอเจน2เข้าไปนี่ก็ หายนะโอเคครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวจบเพยงเท่านี้ครับแต่เดี๋ยวดูเพื่อไปว่าเราจะทำรีวิวคนไนนต่อครับผม subscribe to my channel